สวัสดีครับผมสวัสดีกันอีกครั้งนะครับในการวิ่งที่ประเทศบราซิลนะครับในประเทศบราซิลครับมี การสอนลงมาเรียบร้อยเลยนะครับผมก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม
ปลากินไข่เต่า
รุ่นนี้ไง
อ้าวหันมาขับล็อกกี้เหรอครับ
<coughs> ก็มีแบบอยากผสมของเก่าอะไรเงี้ย
เนี่ยหลัง LED ด้วย
เอาไฟหลังมันต้องแบบอันนี้หน่อย
เอาเรื่อง
แต่งไงไฟหลังแต่งไง เฮ้ยไฟเลี้ยวไฟไม่ได้เอามาวะ
เฮ้ยเสียงท่อมันทำใหม่เหรอ
ก็เดิมเปล่า
เสียงท่อใครพี่
เสียงท่อรถอะ
แล้วเดิมเปล่าเรายังไม่อัปเดตเลยมันต้องอัปเดตต้องโหลดนี่ไว้
เวลาผ่อน
ต้องไปเอาไฟล์มาก่อน ต้องไปเราก็ได้
เวลามันผ่อนอะ อยู่เงี้ย
อ๋อขี้รั่ว
เอาเฮ้ยเรียนสวน
โอ้ เอาเหรอ
ไปเลย
อนุก็สองเลน
เสียงตอนยกคันเร่งมันโคตรดังอะ อย่างเงี้ย
อุ้ยขอโทษขอโทษ
เฮ้ย แปลกๆว่ะรถผม แปลกๆ แต่เบรกนิดเดียวแม่ง ดึกเลย
ติดเบรกมือวะเนี่ย
แม็ก
ปลดเบรกมือไงวะ
กดไอเนี้ยพี่
สเปกบาร์
ถ้าในจอยก็อยู่ที่ปุ่มพี่ปุ่มที่พี่ตั้งเท่าที่จำ
ไม่ใช่รถเป็นไรไม่รู้นะไปแล้ว เหมือนมันเบรกให้เองอะ
รถเก่าป่ะพี่ เก่าเกิน
ไม่เวลายกคันเร่งปุ๊บมันเบรกเลย ไม่เบรกอะแต่มันขึ้นไฟแดงอะไฟเหมือนไฟเบรกอะ
เรายกคันเร่ง
แต่มันไม่ได้เบรกเออ
มันไฟมันติดเฉยๆเปล่า
ก็นั่นแหละไฟมันติดเฉยๆมันติดได้ไงวะปกติมันไม่ติด <coughs> นอกจากเราจะเบรก
ยังวะ
ก็ถ้ามันติดเฉยๆแต่ไม่นี่ก็ไม่เป็นไรพี่ ถ้ามันติดแล้วมันเบรกด้วยสวย
ทำแม็กเป็นไหมรุ่นเนี้ย
ยังไงนะ ไม่นะปล่อยกันเร่งแล้วก็เหมือนเดิม
เหมือนเวลาเราเหยียบมายกคันเร่งอ่ะมันจะติดไฟแดงให้เองอ่ะเหมือนเบรกอ่ะ
ไม่นะไม่เป็น <coughs> น่าจะไม่รู้ไปตั้งค่าอะไรมาแหละ
เบรกค้างไว้เนี่ย
ถ้ามาแรงแซงเลยนะพี่
เนี่ย
เหยียบประมาณ100กว่า100ต้น
มันเป็นที่อันนี้ป่ะบางทีแบบไอ้เบรกอัตโนมัติอ่ะ
ไม่ได้เปิดนะ
น่าจะมีแรงตรงตอนแซงพี่เอ็ม ผมก็ปล่อยไหล จะชนยังไม่ใช่อะไรหรอกต้องแซง ไปแซงเร็วตามสูตร
นี่กระตุกจังวะลอง ลองเลนไปแล้วเนี่ย
โอเค
น้องเพชร
ทางด่วนไอ้สัส <coughs> ทางควรตันนะครับ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว เหมือนไปกดตัวหน่วยไว้สักอย่างอะ
โอ้
เขาเหวออีกแล้วเขาเหวออีกแล้วคำนี้ไม่ค่อยชอบเลย
มันไม่ได้มันไม่ใช่เหวอพี่
นั่นแหละมันหมายความว่ามันไม่ใช่เรื่องดีไง
มันก็มีดีบางพี่มันไม่เชิงว่ามันไม่ดีอ่ะ
บางที
มันสังเกตดิเวลาผมพูดว่าเฮ้อมีแต่เรื่องดีๆตลอด
ดีชิบหายเลย แหมไป108แล้ว108นะ
ข้างหน้าไม่มีรถสวนพี่แซง อาจจะสวนตอนพี่แซงก็ได้ แต่มาเลยพี่มาเลยผมเปิดทางให้
คันหน้าคือพ่นหมึกยาวเลยไง
ใช่รถเอ็ม
ของแท้
รู้ว่ารถผมไม่มีควัน
เอา
ยาวเลยนะพี่ซ้ายยาวเลยรถไม่มีรถไม่มี
อย่าเบรกงี้ดิ
มีแล้วมีแล้ว เอ้ยไม่มีว่ะ
ทำไมรถยาวจังวะ มีช่องว่างไอ้ตรงนี้
ยาวยาวเลยซ้ายยาวๆเลยไม่มี
โอเคได้
104แล้วเนี่ย105แล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอเกียร์ยี่ก็พอมั้ง
แซงยาว
อะไรวุบวับวุบวับเนี่ย
อย่าวับดิฮัลโหลเฮ้ย
ใครว้าพี่
เอ็งอะ
เอ้า ไม่รู้
เมื่อกี้ก็วาร์ปนะ
เน็ต เน็ตไม่ดีมั่งผมรู้สึกว่าแม่งค้างอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวผมเข้านี่ละ นี่ทางโล่งอ่ะ มีรถสวนนะพี่
ไปเรื่อยไม่ต้องรีบ เฮ้ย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 
ไปเรื่อยไม่ต้องรีบแต่เขาเข้าป่าไปแล้วครับนี่เป็นไงล่ะครับ
ข้างหน้าเดี๋ยวผม มีปั๊มพอดีเลยผมแวะปั๊มมันเดียว ขอสักแป๊บนึงนะพี่
ชนได้ปะ
ชนได้ปะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงถอย
หัวจะปวดเลย
จะไปไหมล่ะมันจะไปไหมวะ
ผมเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันด้านหน้านะพี่เดี๋ยวพี่นำเลยเดี๋ยวผมปิดท้าย
โอ้นิ่งกริบเลย <laughs> เดี๋ยววับเดี๋ยววับเดี๋ยววับ
เดี๋ยวอีกทีนึง ไม่มีกระปิดกระเบี้ยวเลย
ไปวับกลับบ้านแล้วไปรอเลย เดี๋ยวตามไป
เราบอกเขาว่าเรื่อยๆไง แต่เราที่ปั๊มโอเค
โดน
ต้องไปดู
เฮ้ยปาดหน้าแล้วเหรอ
ไปแล้ว
รถสวนนะครับรถสวน
ออกไงอาทีนี้ ฮะ
เอาแล้วผม
วาร์ปไม่ได้เอามาด้วยยังไม่เปิดเลย
ไม่สะทกสะท้านเลย
รถหนักพี่ แล้วกดวาร์ปไม่ได้เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
ไปกด F7 ไปเลยอยู่ใกล้ๆนี่
F7 F7 จัดไปพี่ F7 บึ๊บ
นี่เป็นไงล่ะเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับ
สงสัยเดี๋ยวนี้เวลาแซงนี่ผมต้องแซงแบบว่าไกลๆไปไกลๆก่อนค่อยแซงผมไม่เห็นในกระจกมองหลังมันพ้นแล้วนะเว้ยมันยังชนได้ไงก็ไม่รู้
สวยพอดี
บ่อดินตรงนี้คงงงจอดมันไปจอดกันทำไมวะเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ไปเรื่อยก็ได้ไปเรื่อยก็ได้พี่ชิวๆด้วย
อ๋อถึงท่าเรือแล้วนี่หว่า
ข้ามชายแดน
จากท่าเรือไปนิดเดียวเอง
แม่งมีตลาดชายแดนด้วยว่ะโคตรเท่เลย
ตลาดชายแดน เออว่ะ
ข้ามมาฝั่งนี้นึกว่าจะมีตลาด
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ถนนดิน
ที่ไหนได้อะไรก็ไม่รู้ไม้เต็มเลย
กดผิดกดผิด
ไม้บรรทุกยังเหลือแต่เม็ดเลย
แล้วไปชนบ้านเขาทำไมอ่ะ
หลับใน
โอ้โห ต้นไม้เขาขุดเองได้เปล่า
ได้
รถดับเลย
เออ เออ เออ
รถกูไปไหน รถกูไปไหนก่อน
เอา เอาเอาเอาพี่แม็กไปไหนอะพี่ไปแล้วเหรอ
ฮะ
ขับไปไหนแล้ว
อยู่ด้านหลังเนี่ย
เอา
ก็ชนไม่เอาทรงเลย
เอาใครจะไปรู้
งั้นเราก็เสียหลักไปก่อนไง
ผมก็นึกว่าพี่ไปแล้ว
ไปไหนล่ะ
ไปไหน
ไม่เห็นเราไม่เห็นจริงเหรอไปขนาดนี้
จะเห็นไหมล่ะพี่ผมมาโคตรเร็วเลยว้าไปทีรถหัวลากอยู่ด้านหน้าผมนะ
โอ้โห สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
มีก็
ยูเทิร์นเอ้ยวงเวียน
เรียบร้อยครับผม รู้เรื่อง
นี่ก็ไปทางลัดแบบนี้
ล็อกกี้ก็ตั้งสูงนะมันปีนไม่พ้นไง โอ้โหข้างหน้า
ล็อกกี้ตอนนี้ก็ขับจนมือกูล็อกแล้ว
ขาบางตัวมาจากที่นะ
เออลูก
เรากินจนเปิดข้าวความแล้ว
ไอตัวลูกเกือบดี
ด้วย
ข้างหน้าอะไรนี่เวียน
ข้างหน้าชนไง
โอ้ดีนะหลบทัน
ข้างหน้า ข้างหน้าวงเวียน โอ้โหวงเวียนไปไกลหน่อย
ตามเรียนนี้
เฮ้ยร้านอาบอบนวดดีกว่า แวะกิน hotel บาร์ แวะไหมพี่
อืม
เกลียดหน้าตามันมากเลย
โอ้ยผ่านมาจะรู้เรื่อง
เดี๋ยวตามไม่ทันให้ดู
อ๋อ
นี่
เลี้ยวไม่อยู่ แรงเหวี่ยงแม่งเยอะเกิน มาเร็วด้วย มาตรง
มาขาดแล้ว เจ็บเจ็บมากๆเฮ้ย ดี
โอ้โหทางดิน ลื่นเลย
กระตุกว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว ปิดนิดนึง
เออ
ประธานเข้าไป
ใครพามาทางนี้อีกแล้ววะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เอาใครไม่รู้
Location พามา
โอ้โห location ใน GPS เอ้ยมึงเอาไปทางอื่นไม่ได้หรือไง แต่ละทางที่พามาไม่เหี่ยวก็ เขาอะ
ทำอะไรสักอย่างเลยวะ
เนี่ยข้างๆแล้วตกไปก็ยัง
ไม่เหี่ยวก็น้ำท่วมอะ ไงด้านหน้าอะไรเนี่ย ดิน ถนน
ข้างหน้า
ถนน
ถนน
ถนนถนน
เดี๋ยวลากตีไฟใส่ เตือนว่าข้างหน้ามีดาบ
เพื่อนบอกว่ามึงรถไฟสูง <laughs> ไปสูงด้านหน้า
ไปวิ่งสูงด้วย
<laughs>
เอาเวลคัมทู
อ๋อของผมฝนตกวะ ด้านหลังตกไหม รถสวนนะครับรถสวน
อีก900 เมตรพี่สู้ๆ
900 กิโลโอ้
การ
โอ้ยเนาะ
อ๋อ
900 เมตรอีกแล้ว
ก่อนเลย อุ้ยแสงสวยว่ะ บรรยากาศโคตรดี น่าเอาซามาสู่ โอ้ไม่น่ามี
ไกลอ่ะ
ตั้งทางเลย
ไม่ไกลมากแยกหน้าไม่อยู่
โอเคไม่ไกลมากเดี๋ยวไปจอดที่ปั๊มก็ได้ ปิดคลิปที่นั่นแหละ
ข้างหน้าสี่แยกไฟแดงพี่ใช่ไหม
เป็นหมู่บ้านอยู่ด้านหน้าถนนดำแล้ว วิ่งได้ โอ้ยลื่นลื่นลื่น ที่นี่เคยมาแล้วนี่ใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
เคยแล้วแหละมาเคยเนี่ย วันนั้นมากับใครวะ เคยมากับพี่เพชรมั้ง หรือมากับใครวะ โอ้ย วงเวียนก็วงเวียนเถอะพาเลย ตลาดแหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์4คนแล้วตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการ ให้กำลังใจนะครับในตัวผมนะครับในการทำคลิปใหม่ๆนะครับก็วันนี้ผมและอิซูซุ น่าจะลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับก็